อะไรนะ ยายลูกจันเป็นมะเร็ง พี่ทีก็เป็นโรคหลอดเลือดสมองแตก อ้าว แล้วเราล่ะ วันๆก็ทำแต่งาน ตกเย็นก็ปาร์ตี้กับเพื่อนๆ อาหารเหรอ ก็ชอบแต่ปิ้งย่าง ออกกำลังกายก็ไม่ได้ออกสักที เหมือนชีวิตเพื่อนๆที่โทรมาเลย โอกาสป่วยมากขนาดนี้ แย่แล้วเรา อย่างนี้ต้องหาแบบประกันที่ให้ความคุ้มครองโรคร้ายแรงซะแล้วเรา ในตลาดมีแบบประกันให้เลือกตั้งมากมาย ที่ให้ความคุ้มครองโรคร้ายแรง แต่มีแบบไหนล่ะ ที่ให้ความคุ้มครองตั้งแต่เริ่มต้น และเคลมได้หลาย ๆ ครั้งจากหลาย ๆ โรค ที่กรุงไทยแอกซ่าเราได้ออกแบบผลิตภัณฑ์ iCare คุ้มครองโรคร้ายแรงตั้งแต่เริ่มต้น จะเคลมกี่ครั้งก็จ่าย สูงสุด 6 เท่า โดยให้ความคุ้มครองครอบคลุมโรคร้ายแรงถึง 100 โรค ซึ่งแบ่งออกเป็น 5 กลุ่มโรค กลุ่มที่ 1 โรคมะเร็ง กลุ่มที่ 2 โรคที่เกี่ยวกับอวัยวะและระบบต่างๆที่สำคัญ กลุ่มที่ 3 โรคเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือด กลุ่มที่ 4 โรคเกี่ยวกับระบบประสาท กลุ่มที่ 5 กลุ่มโรคอื่นๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับทั้ง 4 กลุ่มโรคที่กล่าวมา โดยในแต่ละกลุ่มโรคจะสามารถเคลมได้ 3 ระยะ ระยะเริ่มต้น 25% ระยะปานกลาง 50% ระยะรุนแรง 100% ซึ่งแต่ละกลุ่มโรคจะเคลมได้สูงสุด 100% รวม 5 กลุ่มโรค 500% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย ตัวอย่างการเคลมในกลุ่มที่ 2 โรคที่เกี่ยวกับอวัยวะและระบบต่างๆที่สำคัญ จะเคลมระยะเริ่มต้นทั้งหมด 4 ครั้งจาก 4 โรคที่ต่างกันก็ได้ โดยได้ครั้งละ 25% รวม 4 ครั้ง 100% หรือว่าจะเคลมจากระยะปานกลางเพียงอย่างเดียว โดยเคลม 2 ครั้งจาก 2 โรคที่ต่างกัน ครั้งละ 50% รวม 100% หรือจะเคลมในระยะที่ต่างกัน เป็นเคลมระยะเริ่มต้น 25% แล้วมาเคลมระยะรุนแรงอีก 75% รวม 100% หรือจะเคลมในระยะรุนแรงทีเดียวก็ได้เหมือนกัน โดยได้รับ 100% จาก 5 กลุ่มโรคที่กล่าวมานี้ จะมีกลุ่มโรคที่ 2 3 4 และ 5 ที่เคลมได้เหมือนกันแบบตัวอย่างที่ให้มา โดยในการเคลมแต่ละครั้งจะไม่มีระยะเวลารอคอย สามารถเคลมได้เลย มีข้อยกเว้นเพียงอย่างเดียว หากมีการเคลมในระยะรุนแรงที่ต่างกลุ่มโรคกัน จะมีระยะเวลารอคอยเพียง 1 ปี อ้าว แล้วมะเร็งล่ะ สำหรับกลุ่มที่ 1 ซึ่งให้ความคุ้มครองโรคมะเร็งเพียงอย่างเดียว จึงเคลมได้สูงสุด 3 ครั้งจาก 3 ระยะ รวมสูงสุดไม่เกิน 100% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย และที่พิเศษคือ เมื่อตรวจพบโรคร้ายแรงระยะรุนแรงครั้งแรก หลังจากนั้นไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกัน แต่ยังได้รับความคุ้มครองอย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะเคลมครบวงเงินสูงสุด หรือจนครบอายุ 85 ปี พิเศษสำหรับเด็กอายุ 1 เดือนถึง 18 ปี จะได้รับความคุ้มครองโรคในเด็กเพิ่มอีก 10 โรค โดยเคลมได้สูงสุดโรคละ 20% สูงสุด 5 โรค 100% รวมสูงสุดสำหรับเด็ก 600% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย ยังไม่จบนะคะ พิเศษเมื่อมีการซื้อกรมธรรม์พร้อมกัน 2 กรมธรรม์ขึ้นไปในครอบครัวเดียวกัน รับส่วนลดพิเศษเพิ่มเติมสำหรับความคุ้มครองโรคร้ายแรง เยี่ยมไปเลย